สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับผม เดี๋ยววันนี้พี่สันจะมา ลงนาโลมแน่นอนแหละเพราะว่าทุกครั้งที่มามันติดเนาะ มาคันเดียวด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะ เป็นงานหรือเปล่านะ มีอันเดียวนะครับพี่เอก็มาช่วยเอารถขึ้น มาเร็ว จะลงแล้ว มากับ L50 นะครับคู่ใจตอนนี้ได้ประมาณ660 ชั่วโมงนะครับโรตารี่ตาเพชร เหล็กหนาๆอย่างนี้คอยดูว่าลงลมมันจะติดหรือเปล่านะ ใบดันไม่ได้ถอดออกนะเพราะว่าใบดันคันนานะครับผม ไม่รู้ว่าจะเก็บตรงไหนก่อนดีนะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมจะเก็บทีละครึ่งนี้ก่อน เพราะว่าถ้าไปฝั่งโน้นจมแน่นอนนะครับ น้ำเยอะด้วย เราจะหักหัวเรือก่อน โอ้ย โอ้ดับ เดี๋ยวจะยกล้อโชว์พี่เอตั้งหน่อย ฮัลโหล <laughs> พี่เอก็มา สงสัย จะติดแล้วนะครับ ทำไงดีวะเนี่ย โอ้มาไม่ได้เลยนะมุมนี้ เดี๋ยวจะเอาขึ้นแค่นี้แล้วก็ จะถอยเก็บเอานะครับ อาจจะมาไม่ได้แล้วมุมนี้ เดี๋ยวต้องวางแผนดีๆนะครับถ้าวันนั้นยุ่งเลยนะครับ มันก็ยังพอไหลๆไปได้นะครับไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่านะ เฮ้ย ติดแล้วมั้งเนี่ย อ้าว สงสัยจะติดจริงๆนะครับท่านผู้ชม ไปไม่ไหวเอาเกียร์สอง อ้าว เรียบร้อยเลย ติดจริงๆนะครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้ว ติดง่ายเหลือเกิน <laughs> จะไปดึงตรงไหนวะเนี่ย หาไม้วินก่อน เอาไงดีท่านผู้ชม ติดแล้วหลุมแรก พี่เอมาช่วยแล้วนะครับ นึกว่าจะหนีกันกลับบ้าน <laughs> ติดเลยอยู่ ไม่รู้ว่าจะดึงขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าดอกยางมัน
ดอกเต็มมาก
โอ้โหดู มีรอยนี่ด้วยเนี่ยเห็นแต่ยางในเลยเนี่ย
อย่ายืนนะมันแตก อย่ามันแตกเลยนะ
กระเป๋าไว้เนี่ยอย่าเหยียบกระเป๋าฉันนะ
โหไปคำที่ล่ะ
ฮะ
ลึกหรือเปล่ามันถึงหรือเปล่า
มันจะลมมันดิ
โอ้ปะล่ะ
ไม่ค่อยลมแต่มันจะไม่มีที่ดึงอันนี้แหละ
เนี่ยนะ
ต้องสองเส้น เอ้ย <laughs> ยืนเยี่ยวอีก มัดตรงไหนวะเนี่ย ถึงหรือเปล่านะครับโซ่ไม่น่าจะถึงนะ อันนี้โซ่แท็กเตอร์โอมนะครับ เกือบถึง เอาอีกเส้น พี่เอจะไปขับรถพี่สันนะครับ เอาขับไงวะเนี่ย หาสองเผาไม่เห็นนะครับ ขับก็ไม่เป็น เอาเต่าดีกว่า เอา ยาว ทำไมล้อหน้าไม่หมุนเลยอ่ะ แล้วทำไง ไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ โอ้ สงสัยจะต้องวินขึ้น สงสัยขับสี่พังแน่เลย ทำไงดีวะเนี่ย ทำไง เดี๋ยวจะไต่โซ่ขึ้นนะตอนนี้มัดโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เสียวเสื้อแตกมาก เห็นเขาบอกว่า โอ้ครั้งแรกนะที่ผมจะได้วินขึ้นนะ ฮะวิจารณ์ ฮะ เดี๋ยวจะเอา กระต่ายหนึ่ง เร่งเครื่อง เดินเบาหักล้อตรงเหยียบดิฟล็อก อ้าวไม่ได้ใส่เกียร์ เสียวมากนะครับเสียวเสื้อแตก ไหนบ้าวะ โซ่มันหลุดอะ โซ่มันไม่ปีนล้อนะครับ โซ่มันหลุดเดี๋ยวมาโต้ใหม่ ฮะ ปล่อยแบบนี้ใช่ไหมไม่ต้องเร่งใช่ไหม เหยียบอันนี้ด้วยนะ เหยียบดิฟล็อก ครับ เฮ้ยรถไหล โอ้รถไหลนะครับ ไปยัง โอ้โห ขึ้นได้ไหมเนี่ย โซ่หลุดยัง ขึ้นได้ไหมเนี่ย โหเสียวมาก ฮะ เสียวเสื้อมันแตกกันดิ
ดึงดึงนี่ก็นี่อีกอ่ะ
อันนั้นเขาดึงจนชินแล้ว
พี่สันน่ะไม่เป็นเลย
<laughs> ไม่เป็นเลย
ไม่เป็น ต่างคนต่างไม่เป็น
ถ้าคนเป็นนะมันจะไม่มีปัญหานะครับแล้วขึ้นตรงนี้ก็ขึ้นได้ไหมเนี่ย เดินหน้าหน่อย แล้วไม่ดึงขึ้นหน่อยเหรอ ดึงขึ้นหน่อยเนาะ เผื่อขึ้นไม่ได้
ดึงขึ้นใช่ไหม ไม่ดึงขึ้นอีกอ่ะ ต่างคนต่างเก่งคู่เลย
เป็นไงล่ะ ดึงขึ้นอีก กันพลาด ไปเลย <laughs> คงจะไม่ลงมาอีกแล้วแหละเพราะว่ามันติดนะครับ เอา <laughs> ติดอีกแล้ว <laughs> หมดสิทธิ์เลยคันนั้นสงสัยเพลามันเสียนะครับมัน ขับสี่ไม่ได้ แล้วเอา ขึ้นไม้ ขึ้นอยู่นะครับท่านผู้ชม ไป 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 เราจะลองเหยียบ ขึ้นได้ไหมเอ่ย ขึ้นได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ขึ้นได้แล้ว เอา โอ้พี่เอ๋ตกคลองนะลูกพี่พอ โอ้ เอาเป็นว่า ครั้งแรกก็ เกือบ <laughs> พอแล้วผมกลับบ้านเปิดอาดลาดแค่นี้พอนะครับ <laughs> โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ